สวัสดีครับ พบกับโอมเชียงรายเครฟิชฟาร์มครับ วันนี้มาอยู่ ฟาร์มตัวบ้านเป็นฟาร์มบ่อปูนนะครับ ก็มาจับกุ้งเนื้อส่งให้กับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นกุ้งเนื้อที่เลี้ยงในบ่อปูน บ่อนี้ มีการพาเชียนมาแล้วรอบนะครับ ก็สิบเอาออกไปรอบแรกก็สิบกว่ากิโลครับ สิบสอง สิบสาม กิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เหลือค้างนะครับ ก็จะคัด กุ้งสีธรรมดาออกส่งให้กับลูกค้าที่เป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็สีส้มพันธุ์เรายังมีน้อยก็เก็บ คัดไว้ทำพันธุ์ก่อนนะครับ บ่อนี้ก็จากการกะระดับสายตาน่าจะเหลือประมาณสัก สิบเก้าถึง ยี่สิบ โลได้ครับ จากการกะสายตารอบเก่ารอบก่อนที่จับบ่อนู่นก็ได้มา แปด กิโลแล้วก็ตกไซส์อีก สาม กิโลนะครับ บ่อนี้ก็อันนี้ ก็กะ กะค่อนข้างจะแม่นยำนิดนึง <laughs> เพราะว่า ช่างกุ้งขายประจำครับ ก็ใช้ อ่าดูขนาดขนาดกุ้งแล้วก็จำนวนเอานะครับ ว่ากะกะไปก็ส่วนใหญ่ก็กะ ใกล้เคียงนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าเท่าไหร่ อาจจะเห็นชัดตัวของกุ้งก้ามแดงสีส้มนะครับ ก็กุ้งที่เหลือ ค้างรอบนี้เพื่อทำการคว่ำบ่อก็น่าจะ มีไซส์ด้วยเฉลี่ยแล้วก็ ใกล้เคียงกับบ่อนู้นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะมีพวกห้านิ้วโดดมั่ง พวก low size ก็จะมีพวกสองนิ้วสามนิ้ว เพราะว่าบางทีผม จับนับลูกกุ้งเศษเหลือผมก็หนึ่งนิ้วโยนเข้ามาบ่อนี้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ การกะของสายตาน่าจะอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลนิดๆนะครับ ถ้าชั่งแล้ว ก็คงไม่คลาดเคลื่อนประมาณนี้ครับ ก็ บ่อนี้น่าจะได้ผลผลิตอยู่ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ เพราะรวมกับที่พาพาเชียนก็น่าจะ สามสิบ กิโลกว่าๆ น่าจะ กว่าปลายๆนะครับ ก็ การเลี้ยงกุ้งในบ่อปูนก็จะมีพวกท่อ พี วี ซี ขนาด สอง นิ้วนะครับ ผมก็จับ ท่อ พี วี ซี ใส่ กระสอบเรียบร้อยหมดแล้วครับ เพราะว่าจะได้จับง่าย แล้วก็เอาผักตบชวาบางส่วนเอาขึ้นมาเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ไม้ผลของผมที่สวน สาธารณะกลางบ้านของตัวเองครับ ก็ใส่ให้กับไม้ผลที่ปลูกในกระถาง บ้างครับ ก็จะมีผ้าสแลมที่เอาขึ้นไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่กุ้งตอนนี้น้ำเหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กุ้งก็จะมาเอออครับ เนี่ยก็จะอยู่พวกใต้กระเบื้องนี่ก็ เต็มเลยฮะ แค่ใต้ อ่า ใต้กระเบื้องนี่น่าจะไม่ต่ำกว่าสามโลนะมั้ง เยอะมากนะครับ เขาก็จะอยู่กับกันเนืองแน่นครับ อาจเปิดมาก็ ขุ่นหน่อยนะครับเนี้ย อยู่กัน <laughs> กล้องจับไม่ชัดน้ำขุ่น <laughs> อันนี้ก็ น้ำก็ค่อยๆลดครับอีกสักครู่ก็จะเริ่มการจับนะครับ ตอนนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเหลือตัวเมียไปเยอะเพราะว่าพาเชียนรอบแรกมันจะเป็นตัวผู้ที่โตไวนะครับซึ่งตัวผู้ก็จะ โดนออกขายไปก่อนแล้วหน้านี้ส่วนใหญ่ก็จะเหลือตัวเมียครับ เพราะดูแล้วจะไม่ค่อยมีก้ามสีแดงครับก็จะเป็นตัวเมีย เยอะไปส่วนใหญ่เพราะว่าตัวเมียจะโตช้ากว่าตัวผู้ก็จะเหลือตัวผู้อยู่แต่ตัวผู้ก็ จะโต กว่าตัวเมียอยู่แล้วนะครับที่ขนาดพาเชียนออกไปแล้วตัวผู้ที่เหลือค้างเขาก็โตกว่าตัวเมีย นะครับ เยอะนะครับเพราะตัวเมียจะโตช้ากับอีกเพศหนึ่งคือ กุ้งสองเพศหรือเพศกระเทยก็จะโตไวกว่านะครับ โตไวกว่า ตัวผู้และตัวเมียนะฮะ เอา ก็มาเดินให้ ดูนะครับ สีส้มเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยครับ แต่ตัวสีดำสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยครับไม่ค่อยเห็นครับ น้ำขุ่นเลยลงน้ำเขาก็ดีดตัวครับก็ ไม่เห็นกุ้งละตอนนี้น้ำขุ่นไปละฮะ ช่วงนี้กุ้งก็ไม่ค่อยไข่นะครับหรือว่ามีไข่ อยู่ ก็มานั่งลุ้นว่า บ่อ บ่อปูนจะได้กุ้งไข่ด้วยหรือเปล่าเพราะช่วงนี้กุ้งจับกุ้งขึ้นมาไม่ได้ไข่สักตัวนะฮะ ในบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผสมพันธุ์ก็ไม่ค่อยไข่นะครับอันนี้ในพื้นที่ของโซนภาคเหนือนะครับส่วนพื้นที่อื่นก็ อาจจะไข่อยู่บ้างครับอย่างทางโซนภาคใต้หรือทางภาคกลางอาจจะได้ไข่เพราะว่าเขตนั้นอุณหภูมิยัง อบอุ่นถึงร้อนอยู่แต่ทางเหนือมันจะเป็นอุณหภูมิอบอุ่นละ เดี๋ยว ถ้าสักประมาณ เดือนมกราก็จะเข้า อากาศหนาวเย็น นะครับ ก็จะให้ดูนะฮะ กุ้งสีส้มนี่จะเห็นชัดเจนน้ำมันขุ่นนะฮะเพราะว่าผมลงบ่อตะกี้ ก็กุ้งก็ตีน้ำขุ่น สีธรรมดาก็จะมองไม่เห็นนะครับ ก็จะมองเห็นเฉพาะ ตัวของสีส้มครับอันนี้เขาก็เอออตรงนี้ตรงนี้นะฮะ เอาที่ผมโว้งข้าวนี้ก็จะมีกุ้งประมาณสักสองโลละ ครับ เพราะว่าจะกุ้งตัวนี้ก็จะอยู่ อย่างตัวสีส้มที่ ที่จับเนี่ยครับอันนี้ก็ห้านิ้วแล้วฮะ ความยาวห้านิ้วอันนี้เพศผู้ แต่สีส้มเราไม่ได้ ไม่ได้จับส่งขายกุ้งเนื้อนะฮะก็เก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็จะตีคิดคือเฉพาะตัวของ สีธรรมดานะครับไป ก็เยอะมากนะครับ ก็ขอไปก่อนนะครับ ก็ไว้มีอะไรก็จะมาแบ่งปันข้อมูลแชร์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูนะครับ เผื่อเอาไปปรับแก้กันนะครับ ก็อันนี้ การเลี้ยงกุ้งบ่อปูนกุ้งเนื้อของผมที่ตัวบ้านครับ ส่วนใหญ่จะได้ดีกว่าบ่อดินเพราะว่า มันความเสี่ยงไม่มีครับ แต่บ่อดินบางครั้งผมก็ขาดทุนบางบ่อก็ปลาช่อนเข้าก็ขาดทุนไปเลย บางทีก็ปูเข้าเยอะก็ได้กุ้งน้อย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็คิดว่าว่าเราก็ไม่มีต้นทุนอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเราเพาะลูกกุ้งเองนะฮะ ส่วนเราก็จะมีแค่ต้นทุนเวลากับ ค่าอาหารซึ่งอาจจะไม่เยอะ ครับ เพราะกุ้งกินน้อยมาก ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ถ้าเทียบกับปลาแล้วห่างคนละชั้นปลานี่กินอย่างเยอะนะครับ ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ